เกิด มันจะเสียสติหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าบางคนเขาบอกว่าโอ้เป็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมว่าอมตะจะเกิด
ความ โอ้โห
โอ้ยอากาศอมตะเกิดปี 34บอกถ้ารู้ล่วงหน้าป่านนี้
ครับ รวยมากแล้วครับ
รวยมากแล้วไม่รู้อะไรเลยโอ้ยรู้ใช่ไหมว่ามอเตอร์เวย์มันจะมาลงตรงนี้บอกไม่รู้ระหว่างที่มาทำก็โอ้โห มัน ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเหมือนกันถ้าณเวลานี้ให้มาไม่มานะสถานที่แห่งเนี้ยรอเราอยู่ตัดสินใจมายังนึกไม่ออกว่าทำไมมาทุกคนบอกบ้าหมดนะถามว่ามาเพราะอะไรยังหาคำตอบอยู่แต่ว่าถ้ามีความเชื่อตัวเองว่ามาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเราก็กินเหล้าเมายาแต่ไม่เลยทำเมาเหมือนเดิมตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบ RFID ตอนนี้ก็สนุกนะ
สนุก
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่โอ้โหไล่เมื่อก่อนยังตีกันอยู่นะ
ลำบากครับตีกันตีครูตีครับ
ไล่ไม่ตีนี่ค รูยังตีเด็กนักเรียนอยู่สำคัญอย่างก็คือว่า
แล้วก็
ตั้งแต่ปี 27 มาเนี่ย
ครับ
บริษัท E-TECH ไม่เคยจ่ายเงินเดือนผิดพลาดแม้แต่ วันเดียวเราเริ่มใช้บัตร ATM เมื่อปี 28 จำได้ธนาคารกสิกรเนี่ยเขามาบอกว่าผู้การใช้ ATM ดีไหมบอกดีเมื่อก่อนครูต้องมารับซองกันน่ะใช่ไหม
E-Tech เนี่ยจะเริ่มต้นเป็นที่แรกๆในเรื่องของเทคโนโลยีคือเปิดรับเทคโนโลยีเช่นเราซื้อคอม
ที่จริงเรื่องของ
ถ้าระดับโรงเรียนอาชีวะ
บัตร อันนี้ลูกเก่านะสมัยไหนไม่รู้นะลูกเก่าบัตรเนี่ย
เราเอาคอมเข้ามาก่อน 28
เขามาก่อน แปดก็เริ่มมีคอมเด็กอุปกรณ์ก็คือฮานะ
ครับ
อันนี้เรื่องบัตร เป็นเรื่องปกติสำหรับปัจจุบันเมื่อปี3335เนี่ยนะ ไป ดูงานที่ประเทศนิวซีแลนด์สถาบัน AIT Auckland Institute of Technology ก็ไปดูงานดร.สวัสดิ์อุดมโภชน์ปัจจุบันนี้ก็ติดต่อกับท่านอยู่เป็นเลขาสช.เมื่อก่อนเราสังกัดจุดสำนักงานอาชีวการศึกษาเอกชนเรียกสช.ก็ไปดูงานกับท่านแหละก็โอ้โหเห็น เขามันต่างจากเราเยอะเสร็จแล้วก็ไปดูห้องห้องหนึ่งเป็นห้องคอมพิวเตอร์32 บิตเป็น PC ธรรมดาแหละเสร็จแล้วก็ไปเห็นเขาเอ้าเขาทำบัตร นักเรียนของ AIT เป็นบัตรนักเรียนธรรมดาเนี่ยแหละแต่เป็นภาพขาวดำ
ครับ
โอ้เราก็สนใจเพราะว่าของเราครูกับเด็กยังใช้บัตร
กระดาษ
กระดาษแล้วรูปแปะประทับตาเซ็นชื่อไปเคลือบโอ้โหอยากได้ไปทำอะไรรู้ไหมเอามาโฆษณาโรงเรียนว่าเราเนี่ยมีบัตรพลาสติกเป็นแห่งแรกของประเทศไทยกลับมาเมืองไทยมาก่อนอาจารย์โกศลอาจารย์วิรัต
ครับ
เป็นที่ปรึกษาของมจพ.นะบอกการหาไม่ได้
หา เอเจนซี่ในเมืองไทย
ไม่หาไม่ได้นะครับสักวันหนึ่งอาจารย์วิรัตอาจารย์โกศลนะครับก็มาบอกว่าอาจารย์เสริฐมีบริษัทหนึ่งเป็นเขาเรียกเป็นเจ้าพ่อบัตรพลาสติกของเมืองไทยชื่อบริษัทโปรดักต์ท็อปปังงัว Data Product Top ปังมัว ปัจจุบันนี้เป็น Data Product Top ปังฟอร์มอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อไป ช่วงสมัยสักปี 35 36 นะถ้าเรานึกภาพนะว่าจะมีโฆษณาในทีวีบัตรเครดิตของธนาคารกสิกรไทยเขาจะมีรูป
ครับ
บัตรเครดิตมีรูปติดเนี่ยฮือฮามากเลยนะอุ้ยเราก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน เราก็ ไปติดต่อถามแบงก์กสิกร บอกว่าเนี่ยเราอยากเอาบัตรตรงเนี้ยมาก่อนจะได้บริษัท Data นะก็ถามไปทางแบงก์ว่าเราใช้บัตรเครดิตเคยติดต่อแบงก์กสิกรอยู่ ก็บอกจารย์ ไอ้เครื่องทำบัตรตอนนั้นน่ะมันเครื่องทำบัตรพลาสติกเป็นระบบแม่เหล็กเป็นระบบ mainframe เครื่องหนึ่ง14 ล้านบอกฮะ14 ล้านได้ไงผมไปดูที่นิวซีแลนด์เป็นเครื่อง PC ธรรมดาเขาบอกมันคนละระบบกันเราก็ไปหาอยู่มันมีเครื่องจากบริษัท Data Product เนี่ย มีเครื่องขายแต่มีแต่โบชัวนะ
ต้องนำเข้า
ต้องนำเข้าจากอเมริกาเพราะ
เพราะมันไม่มีใครซื้อหรอกในเมืองไทยง่าย
เขาบอกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์32 บิตนะเครื่องถ่ายรูปอนาล็อกหนึ่งเครื่องรูดบัตรมาก่อนนะเป็นเครื่องรูดบัตรสำหรับเก็บข้อมูล
ครับ
บริษัท Data ก็มาเสนอ เป็นแบบฟอร์ม ก็เสนอบริษัทว่าเนี่ยผมจะทำเครื่องทำบัตรมาแล้วก็มาระบบการรูดบัตรหน้าโรงเรียนแทนระบบที่ใช้บัตรขึ้นมา
ครับ
บริษัทก็ถามว่าเมืองไทยมีขายไหมบอกไม่มีครับระบบนี้มีใช้แล้วยังครับ แล้วโปรแกรม
ใช้โปรแกรมของใครอะไรยังไง
เขียนเองครับ
แค่นี้
ทำได้ไหมได้เอาซื้อช่วงนั้นเนี่ยปี35ราคา1 ล้านบาท
ดังมากดังมากครับมันก็มีเครื่องรุ่นนั้นเข้ามาเนี่ยเป็นอะไรที่เรา
1 ล้านบาทเยอะนะว่าบริษัท E.TECH ก็ใจถึงอ่ะซื้อ1 ล้านบาทอันนี้ย้อนกลับมาว่าก่อนที่จะมาเครื่องปี35เนี่ย นะครับสั่งซื้อใช้จริงคือปี36ก่อนจะถึงปี35เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเอาบัตรนักเรียนมาเสียบ
เป็นแผงนะเป็นแผงเป็นแผง
เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวปากซอยหน้าบ้านก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว ก็คุยเปียกเอ้ยเปียกจบไหนวะผมจบช่างมาครับช่างไหนขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเทคนิคกรุงเทพอยู่ตรงบางนา
ครับ
จบเทคนิคกรุงเทพก็คุยไปคุยมาเฮ้ยแล้วที่โรงเรียนเขาเช็คชื่อไงวะ โอ้ยเขาใช้ยี่จานให้นักเรียนเนี่ยมาส่งบัตรที่หน้าประตูอาจารย์เขาก็เช็คชื่อจากบัตรแต่แล้วเขาใส่ถุงไว้ ใครสอนชั่วโมงสุดท้ายก็เอาถุงไป
ที่ถุงบัตรไป
ถุงบัตรไปแล้วก็ไปแจกใครบัตรเหลือหนีเรียน
ไอ้ เรียน
หนีเรียนผอ.ก็ไม่เคยไปดูงานนะก็มีความรู้สึกว่าโอ้เอามาทำระบบเราดีกว่าช่วงนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาเรื่องการเข้าแถว4 นาทีด้วย เราเป็นเด็กนักเรียน
ครับ
เราโดนเข้าแถว4 นาทีป่ะ
ก็ต้องเข้าแถวเร็วเข้าแถวเร็วเป็นวัฒนธรรมแต่ยังไม่ใช่จุดขายนะปีนั้นยังไม่ได้เป็นจุดขาย
แต่ว่าตอนนั้นก็มีการเข้าแถว4 ที
มีเข้าแถวเร็วแล้วครับเป็นการ
เร็วแล้วนะครับ
คือต้องรีบเข้าแถวแล้วล่ะพูดง่ายเพราะว่าแดดมันร้อน
ใครเข้าแถวไม่ทันยืนตากแดด
ยืนตากแดดยังแดดนานกว่าเดิมอีก
<laughs> ก็เลยไปสั่งแผ่นอลูมิเนียมนักเรียนมี50คนใช่ไหมทำไป2แผงแผงละ25 25 25 มาตั้งอยู่นะครับนักเรียนมีทั้งหมด 20 ห้องก็ทำไว้40 แผง
ครับ
40 แผงก็เป็นห้องช่างยนต์ห้อง 1 ช่างยนต์ห้อง 2 ก็ A1 A2
เป็นเรียกว่าเป็นห้องแล้วก็เป็นแผงเลยเป็นผนังเลยล่ะแล้วเขียน
แผงยาวแล้วก็เป็นตู้กันฝนตกอะไรกันมาเสร็จแล้วเธอเลขที่เท่าไหร่เลขที่ 15 ก็มาใส่ให้ตรง 15 แต่ก็มีเด็กมาแกล้งเอา15 มาใส่ 14 บ้างอะไรบ้างตามภาษาเด็กนะเสร็จแล้วระบบของเราเมื่อก่อนนี้ที่เราค่อนข้างจะมีชื่อเสียงก็คือเรื่องของการแจ้งผู้ปกครองตั้งแต่ปี 27 ก็คือเด็กไม่มาเรียนปุ๊บจะมีไปรษณีย์ไปส่งที่บ้านว่าขาดเรียนโอ้โหพ่อแม่ต่างจังหวัดฮือฮามากเราจะส่งวันรุ่งขึ้นแต่แล้วอาจารย์ก็จะเช็คไปใครขาดบ้างอาจารย์สอนคาบสุดท้ายก็เอาไปแจกคืนคาบ1คาบ2มันก็มีระบบเขาเรียกว่าพน1-5
ปค
ปค
เมื่อก่อนเป็นปกครองครับ
ปกครองปค
ครับไปปคครับ
ปคปคเสร็จแล้วมันก็จะมีเซ็นชื่ออาจารย์สอนคาบหนึ่งก็เป็นเซ็นชื่อมีใครขาดเซ็นชื่อคาบสุดท้ายก็เอาบัตรไปคืนนะเช็คอีกทีว่าชัวร์ว่าใครหนีเรียนบ้างนี่เป็นระบบที่เราทำมาน่าจะประมาณสักปี 31อ่ะใช้อยู่จนกระทั่ง
ยาวจริง
บัตรนี้ขึ้นมาอันนี้คือที่มาที่ไปว่าเราเริ่มใช้ระบบตรงนี้ขึ้นมาเรื่องของบัตรเนี่ยนะที่แรกนะเป้าหมายคือเอามาทำ
โฆษณานี่แหละ
โฆษณาอย่างเดียวว่า
เราต้องมีจุดขายปีละเรื่องแล้วกันพูดง่ายๆครับตายครับผอจะมีจุดขายแยกปีละเรื่อง
ไปเรื่องแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งปี 35 ไปห้างแมคโครมันก็จะมีสแกนบาร์โค้ดสแกนบาร์โค้ดพอก็คิดว่าเฮ้ย
บาร์โค้ดของบัตรสมาชิก
ของในสต็อกมันเป็น หมื่นเป็นแสนชิ้น
เยอะกว่าเด็กเราอีก
มันเช็คสต็อกได้แล้วเด็กเราเนี่ยมันมีนักเรียนแค่ 3-4 พันคนต้องเช็คได้สิก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราเอาบัตรของครูของเด็กเนี่ยมาสแกนบาร์โค้ดก็ให้โปรแกรมเมอร์เขียนเราต้องคิดว่าเราเป็นเด็กนักเรียนน่ะเราเอาบัตรมารูดบัตรมาก่อนใช้รูดมันเป็นช่องแล้วรูด
เป็นเครื่องรูดใช่ครับ
นะเราต้องคิดว่าเราเป็นเด็กนักเรียนน่ะ เราจะมีซิกแซกยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยระบบเนี่ยเกิดจากการคุยกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอาบาร์โค้ดมาแล้วเราจะมีวิธีเช็คยังไง พอดีช่วงนั้นมันมีการเสียภาษีสรรพากรเขามีเรียกว่า double check จึงมีที่มาที่ไปว่าให้โปรแกรมเมอร์ไปทำดังต่อไปนี้ประเด็นที่ 1 เด็กมารูดบัตรข้อมูลอยู่ในเครื่อง บอกว่าเด็กมาระบบที่ว่า double check ก็คือครูที่อยู่ในชั่วโมงสอนต้องเช็คชื่อเพราะนั้นที่บอกครูต้องเช็คชื่ออย่างเข้มข้นเช็คชื่อเอานายชลามาหรือไม่มาถ้าในเครื่องบอกว่ามาในห้องบอกว่าขาดซึ่งครูที่สอนเขาไม่รู้นี่นายชลามาไม่มา
ไม่รู้เขาก็เช็คตามจริงที่มีเด็กเขาสิ
เช็คไปจะ ให้โปรแกรมเขียนง่ายๆว่าฝากเพื่อนรูดบัตร
เพราะตัวไม่มาแน่
ตัวไม่มาเธอฝากใครเพราะบัตรที่เธอมีใบเดียวไม่บอกโดนหักคะแนนเชิญเด็กที่กลัวมากสุดคือการเชิญผู้ปกครองงั้นเชิญผู้ปกครองประเด็นที่สอง ในเครื่องบอกว่าขาดในห้องบอกว่ามาแสดงว่ามาเรียน
ไม่รูดบัตร
ไม่รูดบัตรโดนหักคะแนนแสดงเข้าห้องเรียนเธอไม่รูดบัตร
เพราะไม่ยอมพกบัตรอ่ะไม่มีความรับผิดชอบอะไรพวกนี้อาจจะมีเจตนาในการจะหนีคาบอื่น
ประเด็นที่3ในเครื่องบอกว่าขาดในห้องบอกว่าขาดขาดจริงตอนเย็นปุ๊บเขาจะเอาใบปคปัจจุบันนี้เป็นใบพพนไปปคเนี่ยจ้างเจ้าที่มาคีเฉพาะคนขาดคีย์ไปปุ๊บโปรแกรมก็คำนวณมันก็จะปิ้นเลยนายสลาไม่มาเรียนฝากเพื่อนรูดบัตรเสร็จแล้วจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่ได้เพราะว่าบัตรอยู่ที่เธอฝากใครไอ้คนรับฝากโดนด้วยเรื่องนี้เราพยายามชี้แจงนี่คือจุดขายของเราว่าเรามีความแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องฮือฮามากเลยนะปี36อ่ะเดือนหนึ่งเนี่ยค่าส่งเนี่ยหลายตังค์แล้วต่อมาก็
ส่งไปรษณีย์ ของเรา
ส่งจดหมายผสม SMS บางทีก็ต้องให้ครูไปนั่งไล่ตามเพราะมัน
เพราะคน เบอร์ปลอมก็มี
ไม่เอาเบอร์ตัวเอง
เบอร์ ดังนั้นก็จะเห็นว่าเราเนี่ยก็พยายามเอาทุกอย่างเข้าไปสู่ยุคดิจิตอลแล้วล่ะ แต่โดยพื้นฐานคือมาจากอนาล็อกจนกระทั่งปัจจุบันต้องใช้คำว่า เราเป็นดิจิตอลแล้วล่ะแต่ปีอะไร
ใช้ระบบบาร์โค้ดมาถึงปี 52 อาจารย์ไพเราะเนี่ยบอกพอตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบ
ปีละ
RFID
เป็นชิปข้างในบัตร
เป็นชิปข้างในบัตรแล้วเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ปี 52 ใช้
ก็แตะแล้วทีนี้ไม่รูดแล้ว
การแตะบัตรเข้ามาพอปี 60 ก็เป็นระบบของ บัตรที่เป็น
ในแอป
แอปละนะ ตอนนี้ เวลาจะซื้อของในวิไลก็ใช้ QR code นะ
ครับซึ่งก็เด็กก็เติมเงินเอาไว้ก็จะไม่มีเรื่องของการใช้เงินสด
นี่บัตรประจำตัวปัจจุบันนี้ก็สู่ระบบเป็นระบบของเราเองนะครับใช้แอปพลิเคชันของเราเองนะครับก็มี
อันนี้ ใช้แอปพลิเคชัน
QR code รหัสเรียบร้อยจ่ายเงินจ่ายอะไรต่างๆออกมาปัจจุบันนี้ใช้ระบบ
เดินผ่านแล้วสแกน face scan
เดินผ่านสแกนหน้า face scan ก็ใช้เมื่อปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้วที่โควิดระบาดเราจำเป็นต้องมาเป็น
โควิดระบาดนะครับเป็น
plan ที่เราต้องการจะทำ face scan
แล้วก็ เป็น Data ที่เดี๋ยวไปดูของจริง Data ที่สามารถที่จะสแกนปุ๊บชื่อเลยอุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่เก็บไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะ
ครับ สิ่งที่ท่านผอ.เล่ามาตั้งแต่สมัยท่านอยู่วัดกลางจนกระทั่งมาจนถึงปัจจุบันนี้มันบางคนเด็กวัยรุ่นอาจจะโอ้โหเสียเวลาฟังมากเลย มันคือรากเหง้ามันคือ story ที่ทำให้ทุกอย่างมันมาเป็นจิ๊กซอว์แต่ละตัวท่านผอ.ครับที่เติมมาจนวันนี้มันสำเร็จ มันไม่ได้ง่ายมันไม่มีอะไรง่ายเลยมันยากลำบากทุกขั้นตอนเลย
คือถ้ามาเล่าตอนเนี้ยมันเล่าแป๊บเดียวไง
เล่าแล้วดูสนุกแต่จริงๆในระหว่างทางเนี่ยโอ้โหมันเจอความยากลำบาก
โอ้ โห
ประปาเพิ่งมี ในไม่นานนี้เองนะครับย้ำว่ามันในไม่นานนะ
12 ปี
12 ปีนะครับในไม่นานนี้เองนะครับโทรศัพท์เพิ่งมีหลายๆเบอร์ก็ยุคหลังๆยุคแรกก็วุ่นวายฟ้าลงดีพังโทรศัพท์ใช้ไม่ได้จนปัจจุบันเป็นระบบโทรศัพท์แบบ IP เป็นดิจิตอลเป็น IP phone
ใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องเสียบสายโทรศัพท์ไม่มีตู้สาขาในยุคเก่า
ก็มา ใช่แล้ว
นี่คือพัฒนาการนี่คือสิ่งที่ E-TECH ทำมาตลอด 37 ปีโดยท่านผู้อำนวยการท่านผอ.ประเสริฐ กลิ่นชูตั้งแต่สมัยก่อนท่านยังเป็นอาจารย์ใหญ่ปัจจุบันนี้แทนการเดินของผอ.เป็นกล้องวงจรปิด
พูดถึงกล้องวงจรปิดเนี่ยเราทำกล้องวงจรปิดครั้งแรกระบบอนาล็อกเมื่อปี
เดิน
52 12 ปีที่แล้วเหมือนกันมาพร้อมประปาแหละ
ครับใช้ถนน
โอ้เดินทุกทางมากองขนาดนั้น
เป็นมันอะ
นะ มันต้องมีท่อเธอโอ้ระบบวุ่นวายปัจจุบันนี้เป็นไฟเบอร์ออปติก
เส้นนิดเดียว
ต้องขอบคุณคุณสมชายประธานมหาวิทยาลัยกำหนดนโยบายมาอาคารสถานที่พร้อมอุปกรณ์การเรียนพร้อมบุคลากรมีคุณภาพ
ซึ่งเราไม่ได้ทำเรียงนะฮะเราทำทุกอย่างที่พูดเนี่ยพร้อมกันทั้ง3 ข้อแต่เป็นนโยบาย 3ครั้ง
พร้อมกันก็คือครั้งแรกต้องสร้างตึกก่อนไง
ตั้งตึกก่อน
แล้วก็หาเด็กสำคัญก็คือครูแต่ปัจจุบันนี้มันก็นโยบาย3ข้ออาจจะสลับกัน
ครับเราต้องมามุ่งเน้นเป็นครูนะ
สำคัญคือ ครูก่อนครูต้องมีความพร้อมนะก็มีความรู้
เป็นคนละ
เพียงพอที่จะให้กับนักเรียนในยุค
ซึ่ง ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว
เปลี่ยนแปลงเร็วได้
ครับ
เราพยายามจะปรับปรุงระบบต่างๆโดยเฉพาะของครูนะครูต้องก้าวให้ทันเด็กเครื่องไม้เครื่องมือในประเทศไทยเนี่ยเราว่าไม่น่าจะเป็นรองใครยกเว้นโรงงานอุตสาหกรรมนะเทคโนโลยีที่ใช้ในการบริหารงานทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องอาศัยคนอื่นคิดและทำแต่เราเป็นคนบอกว่า
โดย กำหนดนโยบายว่าเราจะเอาแล้วล่ะ
นโยบายแต่เอามาแต่ถามว่าระบบไอทีที่โอ้
บัตรตั้งแต่ปี3ปี5 32 ที่ไปดู
ไปดูเดี๋ยวไปดูระบบข้างในดิคิดว่าเกือบ100
ข้างในทั้งหมด
ล้านนะ
37 ปีจากดินสู่ดาวเนี่ยอดีตเป็นดินดินตรงไหนแล้วเนี่ยที่เรียกว่าดินจริงๆมันดินหมดเลยทั้งหมดคือดินหมดเลยไม่มีตรงไหนคอนกรีตตอนนี้ไม่มีดินปัจจุบันไม่มีดินนะครับเราก็จะไปสู่ดวงดาวกันงั้นเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับในตอนต่อไปนะครับตามที่สัญญากันไว้นะครับ3นโยบายที่ท่านผอ.ยึดถือมาโดยตลอด
แต่ปัจจุบันเนี่ยฮะปัจจุบันหาดินยากละหาเนี่ย สามข้อ
3 ข้อเรามาดูสถานที่จริงกันว่าจุดเริ่มต้นของ E-TECH จริงๆเนี่ย
ห้องนี้คือห้องที่ผอ.บอกประชุมอยู่ห้องนี้แล้วแฟนมายืนเท้าเอวด่า
ก็ยืนเท้าเอว
<laughs> เนี่ยด่าบอกว่าไม่ต้องไปทำงานแล้ว
นี่ก็ต้องบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ E-TECH เลยทุกสิ่งทุกอย่างในปี 26 27 อะไรอยู่ที่นี่เลย 27 28 เลยครับตามมาเลยครับ
27 อยู่นี่หมดเลยทุกอย่างอยู่นี่เอามาขึ้นมาเมื่อก่อนก็เป็นห้องเรียนที่เป็นไม้ทีหลังมาปรับเป็นกระจก
เพื่อติดแอร์
นะ ติดแอร์อนุรักษ์ก็คงนะแต่ถ้าถามว่าสร้างใหม่หรือคงเป็นเรื่องใหญ่เอามาดูห้องน้ำใหม่ขนาดนั่งยองก็จะมีป้ายบอกนั่งยองให้
ไม่
นะนอกนั้นเป็นชักโครกทั้งหมด
คือบางคนอาจจะไม่สะดวกใจที่จะนั่งชักโครกร่วมกับผู้อื่นก็มันใช้เป็นนั่งยองกันละกัน
ก็โอเค เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยผอ.ให้นักเรียนที่เป็นผู้ชายเนี่ยอยากแต่งตัวเป็นผู้หญิงบอกว่าอนุญาตให้แต่งชุดเป็นผู้หญิงนะโอ้โหกลับลงมาร้องไห้ข้างล่างตกใจนึกว่าโดนผอ.ดุมาบอกดีใจที่ได้เรียน
ดีใจ ครับ แล้วก็เราก็ให้
เราจึงมีห้องน้ำแบบนี้ให้
ฮะ
นะฮะ